มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะคะรวมไปถึงการ
ค่ะ
กระตุ้นนะคะการขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพในการประกอบอาชีพอิสระ
อืม
ซึ่งทางด้านของกระทรวงแรงงานค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพในการประกอบอาชีพอิสระภายใต้นโยบายที่ที่ชื่อว่าหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มอาชีพอิสระ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันให้กระทรวงแรงงานนั้นเป็นกระทรวงเศรษฐกิจโดยมีทางด้านของ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยเป็นประธานคณะทำงานด้วยเนื่องจากว่ามีประสบการณ์ใกล้ชิดกับประชาชนแล้วก็เข้าใจบริบทของการทำงานในพื้นที่เป็นอย่างดีแล้วก็มีผู้แทนส่วนราชการของกระทรวงแรงงานเนี่ยร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อที่จะสร้างต้นแบบแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนากลุ่มอาชีพอิสระแบบครบวงจรให้กับทุกตำบลตั้งตั้งแต่การขึ้นทะเบียนการพัฒนาฝีมือการผลิตภัณฑ์รวมไปถึงการกู้เงินเพื่อประกอบอาชีพมีการทำประกันสังคมการเชื่อมโยงไปสู่ผู้ซื้อแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ความมั่นคงให้กับชีวิตของกลุ่มอาชีพอิสระและครอบครัวค่ะซึ่งเขาก็จะมีการเน้นย้ำเรื่องมาตรฐานของสินค้าเป็นการยกระดับคุณภาพแล้วก็ราคาให้สูงขึ้นพร้อมกับประสานงานกับกระทรวงพาณิชย์นะคะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นเรื่องของการจัดหาตลาดนะคะก็จะมีตลาดสาขาขององค์การตลาดการแสดงสินค้าที่จัดขึ้นตลอดทั้งปีมีแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าให้มากขึ้นทางด้านของโฆษกกระทรวงแรงงานค่ะนายพิพัฒน์นายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์โฆษกกระทรวงแรงงานเองท่านก็ย้ำนะคะบอกว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยกำลังเร่งผลักดันร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระพศ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งก็จะมีการครอบคลุมแรงงานอิสระถึงยี่สิบล้านคนค่ะในหลากหลายอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าผู้รับจ้างหรือว่าผู้บริการให้บริการผู้รับงานไปทำที่บ้านก็มีค่ะแล้วก็มีผู้ให้บริการขนส่งสิ่งของอาหารทำความสะอาดหรืออาจจะมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายนะคะผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลหรือว่าไรเดอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลคนกลุ่มนี้ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับสาระสำคัญของการร่างกฎหมายอย่างเช่นจะต้องมีการกำหนดนิยามแรงงานอิสระให้ชัดเจนกำหนดหน้าที่ให้มีการส่งเสริมการมีงานทำหรือว่าการพัฒนาทักษะฝีมือสภาพการทำงานการดูในเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมมีการขึ้นทะเบียนแรงงานอิสระแล้วก็ส่งเสริมการรวมกลุ่มมีกองทุนหมุนเวียนเป็นแหล่งเงินกู้เพื่ออาชีพแล้วก็มีประกันชีวิตมีสุขภาพที่ดีแล้วก็
ค่ะ
เมื่อดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็จะให้ความเห็นชอบแล้วก็จะนำเข้าไปสู่การพิจารณาของรัฐสภาต่อไปค่ะ